เมื่อปี 1987 เกิดแผ่นดินไหว มหาเจดีย์ที่สร้างครอบห้องลับใต้ดินพังทลายลง มีการค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่ภายใต้ฐานเจดีย์ของวัดฝ่าเหมิน สิ่งของล้ำค่ามากที่สุดชิ้นหนึ่งก็คือคทาทองคำนี้นะครับ ราชาคทาทองคำของโลก เป็นสมญานามที่นักโบราณคดีจีนตั้งให้กับวัตถุพุทธศาสนาโบราณชิ้นหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญระดับมหาสากลของพุทธศิลป์คทาทองคำชิ้นนี้ดั้งเดิมนั้นก็พัฒนามาจากคทาของพระธุดงค์จีนที่พวกเราเห็นจนชินตา หรือว่าเป็นไม้เท้าของมหาเถระที่ใช้อยู่ในวงการพุทธศาสนา แต่คทาทองคำชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการเดินธุดงค์และประกอบพิธีกรรม วงแหวนบนยอดเนี่ยก็หมายถึงธรรมจักรเป็นวงล้อแห่งธรรม เมื่อเขย่าก็จะเกิดเสียงกระทบกัน การที่คทามีส่วนกลวงอยู่ภายใน หมายถึงความว่างหรือว่าสุญญตา คทานี้มีโครงสร้างที่ละเอียดซับซ้อนและงดงามมาก โครงสร้างโลหะผสมทองและเงิน ประดับลวดลายบัว เมฆธรรมจักร มีจารึกระบุชื่อยุคราชวงศ์ถังในศตวรรษที่ 7 ที่ 8 ส่วนยอดมีวงแหวนเงิน 12 ชั้น รองด้วยฐานบัว 2 ชั้น มีลูกแก้วปัญญาอยู่บนสุด คทานี้จะถูกนำออกมาใช้เฉพาะในราชพิธีอัญเชิญพระธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุจากฝ่าเหมินไปสู่ฉางอาน พระจักรพรรดิหรือมหาเถระจะถือคทานี้นำขบวน แสดงถึงพระธรรมอันบริสุทธิ์จากพระพุทธองค์ ดังกังวานในแผ่นดินแห่งธรรมราชาของจักรพรรดิในราชวงศ์ถัง ปัจจุบันนี้คทาทองคำถูกจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ในวัดฝ่าเหมินมณฑลซานซี ถือเป็นสมบัติของชาติชิ้นสำคัญ และเป็นสัญลักษณ์แห่งการค้นพบขุมทรัพย์พุทธศาสนาใต้เจดีย์ของราชวงศ์ถังในปี 1987 ท่านผู้ชมครับ ผมจะให้ดูรายละเอียดบางส่วนของคทานี้นะครับ ก็คือบริเวณที่เป็นไม้เท้ายาวๆเนี่ยประกอบด้วยท่อนโลหะจำนวนทั้งหมดเนี่ย14 ท่อน ใน 14 ท่อนนี้เนี่ยเป็นการแกะสลักพระโพธิสัตว์ทั้งหมด 14 พระองค์ ยืนบนดอกบัว มีรัศมีรอบเศียรมือถือสิ่งต่างๆ ตามคุณลักษณะใต้เท้าก็มีลายเมฆและเปลวเพลิง หมายถึงธรรมะลุกโพลงจากจิตใจ เส้นสายอ่อนช้อยแบบพุทธศิลป์ในราชวงศ์ถังตอนกลาง สัญลักษณ์นี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าผู้ที่ถือคทาทองคำชิ้นนี้ในการเดินนำหน้าขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนั้นไม่ใช่เพียงเป็นผู้ทรงศีลธรรมดาทั่วไป แต่เป็นผู้เดินตามหนทางแห่งโพธิจิตครบทั้ง 14 ชั้นของการตรัสรู้ ความงดงามส่วนหนึ่งของคทาทองคำที่เป็นราชาแห่งคทาทองคำแห่งโลกที่วัดฝ่าเหมิน ถ้าทุกท่านมีเวลาว่างนะครับ หรือว่าเดินทางผ่านไปที่ซีอานออกไปยังสุสานบูเชกเทียน ลองแวะเข้าไปชมงานศิลปะวัตถุโบราณทางพุทธศาสนา ชิ้นสำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งในแผ่นดินจีนที่นี่ครับ